คะแนนเต็มหนึ่งร้อยยิ่งน้อยต้องได้เก้าสิบเก้าสวยระดับห้าดาวฉันมั่นใจไม่มีใครกล้าประชัน คลิปนี้มันแจ้งข่าวสารตามหาคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กหญิงแก้มส้มค่ะ เด็กผู้หญิงสายพันธุ์ Exotic Shorthair ขนสั้น หัวกลมกลมหน้าตาบ้องแบ๊วน่ารัก ดั้งแมบแมบแบบนี้สินสอด หนึ่งห้าเก้าศูนย์ศูนย์ พร้อม option จุกๆ หนึ่ง ตรวจเลือดคัดกรองโรคเอดส์แมวลิวคีเมีย สอง แมวของเราปลอดเชื้อรานะคะ ก่อนส่งมอบส่องไฟตรวจเชื้อราให้ สาม ถ่ายพยาธิให้ สี่ หยดแลบวอลูชั่นเพื่อป้องกันเห็บหมัดพยาธิหนอนหัวใจและกันไลในหู ห้า ทำวัคซีนไข้หัดหวัดแมวให้หนึ่งเข็มมีสมุดวัคซีนให้ หก แถมอาหารที่น้องทานให้ครึ่งกิโล เจ็ด มีตะกร้าให้ในวันส่งมอบแมว แปด รับประกันสุขภาพ เจ็ด วัน ถ้าต้องการใบเพชรดีกรีทำให้ได้นะ มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม เราอยู่นครปฐมถ้าไม่สะดวกมารับเองมีบริการส่งสอบถามค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
อยากได้ต้องทำยังไง
แชทมานะคะ หรือจะเพิ่มเพื่อนมาคุยกันก็ได้ค่ะที่ ไอ ดี S I K I S C A T อย่าลืมเติมแอดข้างหน้าด้วยนะ ช่างสวยเลิศเชิดหรู น่าเอ็นดูน่าผลักดัน ใครอยากส่งอยากเสริม confirm ที่ฉัน กดแคป ไอ ดี เอาไว้เลย